สวัสดีครับพบกันคือเก่าครับกับช่องคนเดินดงเลาะป่าเนาะมื้อนี้มาหาพ่อใหญ่ทาง
ลงช่องบ่
บ้าน ดงบังครับผม คำ นะครับ ได้ข่าวว่ามีนกเสียงใหญ่เนาะ ใช่ละครับมาให้เบิ่งนำเนี่ย ให้นกเสียงใหญ่นี่ครับพ่อใหญ่เพิ่น
เออนี่ล่ะพ่อใหญ่โอ้ยมันสิได้ลงคลิปลงนี่จะโนบาน
พ่อใหญ่พ่อยเฮา
ที่บ่ซื้อเสียงดังบ่เป็นเหมือนแต่นี่ก็ดังแหละ
เพิ่นกันนะนกเสียงใหญ่คือเป็นตาจวด นะครับเสียนตำเฮา โอ้ยผ่านอยู่เรื่อยอยู่เด้อยู่นี่นี่
ฮะ
มันก็สิได้จากกันแล้วบานนี่ ผ่านกลับไปกลับมาอยู่หั่นบ่ได้แวะพ่อใหญ่จักเทื่อ
คันเอาลงคลิปลงไลน์มันก็แฮงจักแฮง
โอ้ เอาวางแขก็ได้ครับ โอ้นกตัวใหญ่ตัวนี่ มาพอนกนี่ เห็นแต่เสี้ยนตำเพิ่นว่านกเสียงใหญ่ว่าซั่น
บ่ใหญ่ปานใดนะ
บ่ โอ้ยินเสียงหมู แน่ยกปีกให้เบิ่งพร้อมบาด
เอ้ย มันก็แนว
อ้อ
เทพนมก็ยังวะ
โอ้
เทพนมคูอ่าง
น้อย น้อยหนึ่ง
เออ
เทพนมน้อยหนึ่ง
เสียงคือบ่เต็มคือตอนสมัครเนาะ มันบ่ได้ออกบ่
มันบ่ได้ออกบ่ได้ร้านบ่หาวไว้ในช่วงนี้
คือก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 อ เอาฟังใหม่เบิ่ง เสียงใหญ่ปานใด
บ่ใหญ่ปานใดนะ
กลางไปหาใหญ่
เสียงกลางไปหาใหญ่
ก็ใหญ่อยู่ดอกปานเนาะ
บ่ทันใหญ่หยังวะ
บ่ทันใหญ่ปานใด
คือว่า
ว้าย มันคือคู่ดีแท้
สายมาเลย
บ่ครับ บางนี้สายใดซั่นนี่
หึปลาลอยปลาลอย
สายป่าบ่นี่ตัวนี้ จักปีแล้วนกนี่
บ่ฮู้จักคือกันแล้วเนาะ
บ่ นกต่อได้กับมือบ่ครับ
บ่นะ นกเขาเอามาให้
โอ้ นกพ่อใหญ่มีจักตัวสามตัว
สามตัวสามตัวนี่ล่ะอันนั้นเร็ว เร็วมันนี่เด้ผู้มันเอามาให้ก็ได้
โอ้เดียว เออองนั้นจัดจันน่ะล่ะองเดียว ตัวนั้นมาเลบ่น่ะ
เออมันสายมาเลย ตัวเลือดผสมเนี่ยคันแนวน่ะ คัน เห็นหนูก็ล้นไปทั่วที่ทั่วแดน
พ่อใหญ่เพิ่นนั่งหันหลังให้ผมเนาะ โอ้ มันซั่นได้หาวปานใดดอกนี่
โอ้ยก็
เสียงมันคือเสียงซ้ำนี่บ่พ่อ
บ่นะ
เออมันก็ตึงอยู่นั่นแหล้ว คันได้ออกเสียงมันก็
ฮะ
ฮ้องมันก็ขึ้น
เสียงฮ้องกว่านี้บ่
ตอนข่อยมามันเต็มกว่านี้เสียง
ก็เต็ม โอ้ย นี่นกหัวกา เบิ่งติขนมันหัวกาสิเปลี่ยนขนนี่ก็ บ่ นกบ่ได้ออกบัด
โอ้ แบ่งอยู่บ่ล่ะ
หือ
แบ่งบ่
ห่วย
มาให้ซะ
แบ่งกับ
มาหานกไปเลี้ยงเด้ยะนี่
คันราคาแบ่งมันถืกกันก็แบ่งได้
โอ้ ว่าจักบาทจักได้ล่ะนี่ นะพ่อ
หือ
ว่าจักบาท
โอ้ย จักแล้วเนาะ แนวบ่เคยแบ่งนี่เคยแต่เปลี่ยน
ผมเพิ่นบ่เคยเปลี่ยน เคยแต่ซื้อ
คันว่าแบ่งก็แบ่งได้ คันราคาถืกกันก็แบ่งได้ สิกล้าให้ส่ำใดน่ะ
โอ้ย จังเว้าหลังไมค์เนาะหั่นเนาะ จังเว้าหลังไมค์ จังต่อรองกันหลังไมค์
เออ
ไปหาเบิ่งสายมาลีเพิ่นก่อน
เออ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
มาครับ เบิ่งสายมาลี
ลงคลิปมันก็คัก
โอ้ มาคู่แท้เด้ พ่อเอ้ย คู่ดีครับ สายมาลีเพิ่น เนี่ย บาดคนมาฮอดคือบ่เฮ็ดล่ะบัดนี้
บ่เฮ็ดเด้น่ะแคะอยู่
บ่ เออ ไคอยู่ดอก คันมันแคะแนวจั่งซี้
ต้องมาบกผ้าไว้ข้างทางนี้มันเห็นกันนะ
เฮ็ดหลายบ่พ่อ นี่ครับ มันคนถอยออก น่า มันคนถอยออกเฮ็ดดี มันย้านบ่แม่นเจ้าของมันเนาะ น่ะ เอาครับ พามาเบิ่งนก ตัวนี้นกริ้วครับ ตัวนี้ นกริ้ว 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 นกริ้วครับ นกริ้วครับ นกริ้ว โอ้ นกริ้วครับ มีสามตัว โอ้ เพนียดพ่อนี่ก็หลายเนาะ โอ้
แต่ว่ามันยังเป็นใหม่อยู่
ได้จักตัวแล้วครับ มาอยู่นำพ่อนี่ ฮะ
จักแล้วมันก็จื่อบ่ได้
พอ 10 ตัวขึ้นแล้วบ่
โอ้ย มันก็บ่ได้เว้าแล้วเนาะซะ
บ่
นำหมู่นี่ ของนกก็ลงดินมันได้เห็นแล้วว่าแต่
เอาลงดินพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ลงดินก็ลง
ห่วย
ขึ้นต้นไม้บ่ได้จักเทื่อ
มันเป็นแนวใดคือว่าบ่ได้
แล้วมันบ่ได้ บ่ค่อยเอาขึ้นนี่แหละ
โอ้ ขึ้นต้นไม้นี่บ่เห็นเหยียบจักเทื่อ
บ่
ให้แต่นำดิน
ได้แต่ดิน คันบ่ค่อยเอาไปนะ คันไปดินก็จั่งเอามันไปจังซี่
โอ้ ขึ้นต้นไม้มันเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ กะว่า
แฮงม่วน
ฮะ
แฮงม่วน
แม่นบ่
ไม่
แต่ว่าก็เป็นตาม่วนอยู่ <laughs> มันบ่ย้านคนเนาะ
แฮงม่วนเบิด
อายุดีแล้ว
อายุดีแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย อายุมันได้
บ่ว่าซาผู้เล่นมานี่ได้อยู่บ่หว่าง 4-5 ปีเด้อพ่อ
จักมาอยู่นำปี 2 นี่
บ่ โอ้ นกเขาเจ้าเอามาให้เอามาให้แต่บ้านใดล่ะ
เออ นกหมูมอดมันมาแต่นาห้วยยางบ่ โอ้ มันซื้อมาแต่ทางคุ้มคำทางนี้เด้ มันซื้อมา
บ่ มาแต่
มันลงคุ้มคำนั่นนะ มันโซ่บ่
เป็นนกจักกุกครับนี่
นกกุกเดียว
กุกเดียว คารมก็มีแน่
ห้วยก็ เออ มีแน่ ธรรมดานี่ล่ะ
โอ้ ถามแหน่เด้อพ่อใหญ่ อย่าสั่งเด้ <laughs> ถามแหน่อยู่เด้
เออ ถามโลด คันผู้เว้าหลายก็สิว่ามีหลายพุ่นน่ะ คันไปหาคือบักตูมันก็สิว่า
โอ้
โคตรนกพุ่นน่ะ
โคตรนก <laughs> โอ้ยเว้ย โอ้ เอา นี่แหละครับ ก็สิมาขอแบ่งเพิ่น จักสิแบ่ง เพิ่นแบ่งอยู่ว่าซั่น จักสิส่ำใดล่ะ เพิ่นก็อยากแพงอยู่ ตกนกครับช่วงนี้ บ่มีนก <laughs> มาหานกไปเล่นลองเบิ่งกัน แม่นครับ ใกล้เข้าฤดูกาลละ
จักหน่อยมันเซาฮ้อนก็เริ่มเล่น
แต่ว่าสิได้มาหาอยู่ดอก หากับหมอตำนี่ล่ะ สิชวนไปต่อนกนำอยู่
เออ
เอาครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม
เออ
คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวต่อรองนกเพิ่นก่อน เอา ให้มันหมานให้แน่ เฮ็ดแนวใดผู้เฒ่า เห็นมันหมาน
โอ้ย จักแนวใดล่ะมันหมาน เอา
เอาครับ ตกลงราคาเพิ่นแล้ว
นี่นะ
เพิ่นแบ่งให้แล้ว โอ้ย ไปค้ำไปคูณได้ลูกเอ้ย
สอง บ่เคย แดงซ้ำเพิ่นให้
เออ <laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆ เนาะพ่อใหญ่เนาะ
สองแดงกับหนึ่งเท่า
ครับผม เอาครับ
นี่ละ ค้ำคูณ
เอา มันหมาน มันหมาน มันหมาน
โชคหมาน
เสี้ยนตำเฮา
เออ เออ
ได้นกไปเล่นแล้วครับบัดนี้ บ่มีนก ตกนกช่วงนี้ ครับผม คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ